สวัสดีครับอยู่กับพวกเราช่างเทคครับ วันนี้รับรถนะครับ DC 105X ครับ cabin ตู้แอร์ครับผม คูโบต้าบุรีรัมย์นะครับ ส่งถึงบ้านนะครับ ตัวนี้วางดาว 300,000 ครับ เป็น DC 105X
เพราะไอ้มันบอกว่ามัน
cabin นะครับตู้แอร์
แก แล้วพอทีเนี้ยมันชนเสร็จอะแล้วแบบรถมันถลายแล้วมันก็กระโดดออก
ดูความสวยงามนะครับ ของแถมครับโค้กลังหนึ่ง แล้วก็
ลงมาตรงไหนครับ
<laughs>
เบียร์ลังหนึ่งหน้ารถนะครับ
ครับผม
ตายแล้วเนาะ
ของแถมครับโค้กลังหนึ่งนะครับ แล้วก็เบียร์ลังหนึ่ง
ใครรถแดงมือหรือรถยัดตุ้ยเลยไง มือรถยัดตุ้ยเลยวะ
สอสุทธิครับ DC 105X
จะไปตัดหญ้าก็ไม่ได้ตัดไปหวานปุ๋ยก็ไม่ได้หวาน
โอ้ยขนส่งทำไมมาชุดนี้นะ
มีปัญหา
โอ้
ไม่ต้องถ่ายผม
<laughs> คนดังคนดัง M85 เนอะ M85 เนอะคนดังเนอะ
ไม่ต้องถ่ายผมผมไม่สุภาพ ไม่ต้องถ่ายผม
<laughs>
ตัดออกตัดผมออกไปเลย
นี่วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ก็ส่งนะครับ
ซื้อบอลจอเลยซื้อบอลซื้อบอล อะไรวะ
หญิง เอากี่บอลตะวัน
เอออยู่
ส่งรถวันอาทิตย์ครับ ใส่ชุดแบบชิวๆเลยครับ <laughs> ของแถมนะครับ <laughs>
เหมือนจะหนาวครับ
เอหนาวนะครับ
คงหนาวน่าดูครับ
คูโบต้าบุรีรัมย์นะครับ ไม่แกะกล่องนะครับ โรลเลอร์7ลูกครับ DC 105X
ใส่เป๋าสิเป๋า
วางหางลงแล้วนะครับ ลงเลยลงเลย
รถยังไม่ได้ลงเนาะ บ้านตอนนี้เนาะ
ทีมงานขนส่งของคูโบต้าบุรีรัมย์นะครับ ฤกษ์งามยามดีครับวันอาทิตย์ก็ส่งครับ
ไม่อยากขึ้นเพราะอะไรนะ
ส่งถึงบ้านนะครับสำหรับ DC 105X นะครับ เสี่ยเปานะครับเสี่ยเปาจัดเต็มนะครับ นาปรังปีนี้105ตัวเอลุยแน่นะครับ โอ้ ส่งมอบรถครับคูโบต้าบุรีรัมย์ อันนี้ตู้แอร์จะราคาจะสูงกว่า ตัวธรรมดานะครับ สูงกว่าประมาณ 80,000 90,000 นะครับ คันนี้ราคาเต็มก็ 1.6 ล้านนะครับ 1,680,000ครับ วางดาวที่ 300,000นะครับ เป็น DC 105X ครับ ปากกว้างนะฮะ2 เมตร 76ครับ นะครับปากกว้าง2 เมตร 76 เซน2 เมตร 76ครับ แอร์เย็นนะครับ อุตาบุรีรัมย์ครับส่งถึงที่ครับ วันอาทิตย์ก็ส่งนะฮะ อันนี้รับตัวเจ้า DC 105X นะครับเข้าบ้านนะ ตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์คันแรกของตำบลนะครับ
เคยแกเนี่ยเหรอตัว น่าจะเอาเข้ามา เจอกัน
นี่หมุนรอบหนึ่งครับ ตัวหน่อย เราติดเราติดเราติด ติด เราติด เลิกคลูนล่างเลิกคลูนล่าง สมดุลอัตโนมัตินะครับ ลมมาติด ออโต้มอนโรครับ ปรับสมดุลอัตโนมัตินะครับ เลย7 ลูกครับ
เอาตรงครับ ฮะ
เจ้าของนานะครับเจ้าของนานั่งรอเพียบเลยครับ จองคิวครับผม
ก็จะไปเอาข้าวที่นี้ให้คุณก่อน
ดูความสวยงามรอบคันนะฮะ
วันนี้สมาไว้วัน นี้สมาไว้ โยจับกระต้มตรอยมาพลือ
อันนี้
ก็มีกระดูกที่โยตีเดือด
จัดแน่นอนครับ ไม่แกะกล่อง เดี๋ยวจะ ต่อเกลียวดันเลยนะครับ
เด้ใบ
ใหม่ๆเลย
จำพลือกระต้มนู้นเรื่องมันเด้งเรื่องเนี่ย
ต่อเกลียวดันตัดฝายกฟันเลยนะครับ
ไก่หนูอาจำพลือกระต้ม
จัดตามสเต็ปอู่ช่างเทคครับ
เนี่ยนู่นเรื่องมาพลือนู้นอ๋อดูจะ
DC 105X เสียเปาครับ
มารับไปเด้อเถอะ มารับไปเด้อ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ